ค่ะยังอยู่ในเรื่องของวิชา Earth Science นะคะ ต่อไปเป็นข้อ เจ็ดสิบสี่ เนาะ โอเค คราวนี้เขามาแปลกเขามาแค่เอ่อธรณีวิทยาแค่ข้อเดียว ข้อ เจ็ดสิบสี่ จะเป็นข้อของเรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์แหละ อืม โจทย์เขาบอกว่า ดาวฤกษ์ข้อใดต่อไปนี้ ไม่รวมอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูหนาว หนึ่ง ดาวไรเจล สอง ดาวพีเทลจุส สาม ดาวซิริอุส สี่ ดาวโปรซิออน อืม ถ้าใครไม่เคยดูดาวมาก่อนเนี่ย เจอข้อนี้จะงงมากๆเลยว่าสามเหลี่ยมฤดูหนาวมันคืออะไรเอ่ย สามเหลี่ยมฤดูหนาวใช่ เอ่อ เป็นกลุ่มดาวหรือเปล่า เป็นไม้บรรทัดหรอ หรือว่าอะไรทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยมถูกปะอืม แล้วก็ยังมีชื่อดาวแปลกๆมาอีกสี่ดวง ซึ่งถ้าคนไม่เคยดูดาวเนี่ย แทบจะเดาเลยถูกปะอืม อันนี้พี่ก็จะมาสอนการดูดาวขั้นต้นแล้วกันเนาะ โอเคปะ ดาวฤกษ์ใดไม่รวมอยู่ในกลุ่มสามเหลี่ยมฤดูหนาว สามเหลี่ยมฤดูหนาวเป็นชื่อของกลุ่มดาวนะคะ อืม จะเรียกว่าเป็นกลุ่มดาวก็ไม่เชิงหรอก แต่ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมเด่นๆบนท้องฟ้าละกัน ก็เกิดจากการรวมตัวการมองดาวสว่างสามดวงอย่างนี้ ต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ อืม โอเค น้องๆเคยมอง บนท้องฟ้าใช่ไหม มันก็จะมีดาวอยู่ใช่ปะ แล้วดาวแต่ละดวงเนี่ยมันก็สว่างไม่เท่ากันถูกไหมคะ ดังนั้นเวลามันฟอร์มตัวกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมฤดูหนาวเนี่ย มันเกิดจากการที่เป็นดาวสว่างที่เราสามารถเห็นชัดเจน โอเคนะ ในกรุงเทพในวันที่ฟ้าโปร่งก็ยังสามารถเห็นได้ถูกปะ ถึงแม้จะมีมลภาวะมากก็ตาม โอเคนะ อืม ทีนี้ปัญหาของน้องก็คือ แต่ละดาวเนี่ยมันชื่ออะไรบ้าง จำได้ไหมเอ่ย ข้อนี้นี่เป็นถามความจำอย่างเดียวเลยเนาะ โอเคไหม ทีนี้พี่ก็ลองมาถามมาสอนดูดาวกัน โอเค อันนี้คือภาพของกลุ่มดาวสามเหลี่ยมฤดูหนาว อาจจะมองไม่ชัด สามเหลี่ยมฤดูหนาวเนี่ย เกิดจากกลุ่มดาวสามดาว ดาวสว่าง ในกลุ่มดาวสามกลุ่ม อืม กลุ่มแรกคือกลุ่มดาวนายพราน กลุ่มที่สองคือกลุ่มดาวหมาใหญ่ กลุ่มที่สามคือกลุ่มดาวหมาเล็ก อืม สามกลุ่มดาวนี้ แต่ละดวงเอ่อแต่ละกลุ่มดาวก็มีดาวสว่างอยู่ดวงหนึ่งดวงหนึ่งดวงหนึ่ง แล้วแต่ละดวงเนี่ยมันก็มาฟอร์มตัวกันไปรูปสามเหลี่ยม อืม ฤดูหนาวนั่นเอง โอเคปะอืม คือสามเหลี่ยมฤดูหนาวเนี่ย มันขึ้นกับเอ่อฝรั่งนะคะ ก็คือเป็นฤดูหนาวของฝรั่งใช่ปะแต่ระยะเวลาขึ้นของ ของสามเหลี่ยมฤดูหนาวเนี่ย มันไม่ค่อยจะตรงกับชื่อฤดูเท่าไหร่ ก็มันไม่ได้ขึ้นในฤดูหนาวเนาะ ช่วงนี้ก็ยัง อืม เขาเรียกว่ามันสามารถเห็นได้เป็นครึ่ง มันจะมีสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยม เมื่อมีฤดูหนาว ก็มีฤดูร้อนถูกไหมคะ มันจะมีสามเหลี่ยมหนึ่งคือสามเหลี่ยมฤดูหนาวเนาะ สองคือสามเหลี่ยม ฤดู ร้อน แต่ฤดูที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะค่อนข้างกลับกัน คือช่วงนี้ สามเหลี่ยมฤดูร้อนเนี่ยจะเห็นในช่วงของ เอ่อ เดือนธันวาคมจะเห็นชัด อืม ส่วนฤดูหนาวนี่ก็จะเป็นช่วงเดือนอารมณ์ประมาณ เอ่อ มิถุนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ซึ่งมันก็ค่อนข้างขัดแย้งกับฤดูในบ้านเราถูกปะอืม ฤดูหนาวกับฤดูร้อน เอ่อ ทีนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจชื่อมันเลยแล้วกันเนาะ โอเคปะอืม มามาดูกลุ่มดาวกันก่อน กลุ่มดาว สามเหลี่ยมนี้ฟึบ จะเราสามารถเห็นได้ชัดเจน น้องๆรู้จักดาวในพานไหมคะฟึบ ดาวในพาน หรือว่าเราเรียกว่าดาวไถ กลุ่มดาวไถ เขาเรียกว่าอะไรนะ กลุ่มดาวเต่าเนาะ อืม หรือคนไทยมองมันเป็นเต่านั่นเอง เรามาดูภาพกลุ่มดาวในพานชัดๆเลยดีกว่า โอเค นี่ กลุ่มดาวในพานจะมีดาวไถสามดวง นี่เป็นเข็มขัด แล้วก็มีดาวสว่างปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อันนี้คือ pattern ของกลุ่มดาวนายพราน ก็คือลักษณะรูปร่างของกลุ่มดาวนายพราน ดาวแต่ละดวงมันอยู่ pattern เดิมบนท้องฟ้านะคะ ก็คือจะมันจะไม่เปลี่ยน มันจะไม่เคลื่อนเคลื่อนย้ายรูปร่างโอเคปะมันแค่จะแบบ เอ่อ เหมือนเหมือนสติกเกอร์แปะอยู่บนผนังห้องแล้วผนังห้องเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เปรียบเสมือนว่ามันอยู่นิ่งกับที่อย่างนี้ฟึบ อืม เพียงแต่ว่าโลกเราเนี่ยหมุนไป โอเคปะ นี่ อันนี้คือรูปร่างของกลุ่มดาวนายพราน ภาษาอังกฤษก็คือโอไรออน อืม ภาษาอังกฤษคือโอไรออน ก็คือเป็นชื่อของนายพรานคนนี้นั่นเอง โอเคปะ อันนี้ก็จะมีสามดวง เราจะเรียกสามดวงนี้ว่ากลุ่มดาวไถ หรือว่ากลุ่มดาวเข็มขัดนายพราน โอเคไหม อืม ดาวนายพรานเนี่ย ใช้ตัวนี้เป็นตัวสังเกตเลย ดาวสามดวงนี้ แล้วก็จะมีดาวสว่างสองดวง ที่ค่อนข้างสว่างกว่าดาวดวงอื่น ดาวนี้จะเรียกว่าบีเทลจุส แล้วก็ไลเจล ดาวบีเทลจุสเนี่ยเป็นดาวยักษ์แดง เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังตอนหลังเนาะว่ายักษ์แดงคืออะไร โอเค ก็คือเป็นดาวที่ เขาเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการขั้นท้ายๆของดาวแล้วล่ะ ก็คือมันค่อนข้างแก่มากแล้ว มันจะมีสีออกเป็นสีแดงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าดาวนี้ว่าดาวบีเทลจุส อยู่บนไหล่นายพราน นี่ อันนี้คือไหล่นายพราน นี่คือหัว นี่คือไหล่อีกข้างหนึ่ง อันนี้เข็มขัด แล้วก็มีขาสองข้าง อันนี้ก็เป็นนายพรานใช่ปะ ถ้าเต่าของคนเราคนไทยก็เป็นขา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 หัวแล้วก็กระดองถูกไหมอืม อันนี้คือกลุ่มดาวนายพรานเนาะ ทีนี้พี่เฉลยเลยกัน ก็คือดาวสว่างดวงนี้ จะเป็นยอดสามเหลี่ยมอันนึง ของสามเหลี่ยมฤดูหนาว อืม ต่อไปผ่านจากกลุ่มดาวนายพราน ปึ๊บ อันนี้คือกลุ่มดาวนายพรานนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่เหมือนที่พี่วาดเมื่อกี้แหละ แค่มันตะแคง แค่มันตะแคงเท่านั้นเองถูกปะอืม ต่อไปเป็นดาวหมาใหญ่ ปึ๊บ ดาวหมาใหญ่คืออันนี้ โอเค ดาวหมาใหญ่เนาะ อืม รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ ความจริงเนี่ยมันจะมี มันจะมีดาวเล็กอีกสองดวงอย่างนี้ พี่ว่ารูปนี้ค่อนข้างจะคล้ายหมานะ อันนี้น้องๆลองใช้จินตนาการดูนะ โอเคป่ะ อืม นี่ฟึบฟึบฟึบ เหมือนหมาไหม ตรงนี้มันเป็นหู แล้วก็มีหน้าของมัน ฟึบ อืม อย่างนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นหาง อันนี้พี่คิดเอาเองนะ เออ อันนี้ก็เหมือนหมาปะ เออ ทีนี้ดาวตรงนี้เนี่ย เราจะเรียกดาวตรงนี้ว่าซิริอุส ภาษาอังกฤษ เป็นดาวโจร ดาวภาษาไทยเราเรียกดาวดวงนี้ว่าดาวโจร เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าดาวดวงนี้เป็นดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้า ดาวสว่างปรากฏเนาะ ก็คือเราเห็นมันสว่างที่สุดบนท้องฟ้าแล้ว ถ้าไม่นับพวกดาวเคราะห์หรือดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้ อืม ดาวซิริอุสจะเป็นดาวฤกษ์ยกเว้นดวงอาทิตย์ ที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้ายามค่ำคืน โอเคไหมอืม ทีนี้เนื่องจากความสว่างของมันเนี่ย มันก็ยังมันก็สว่างเพียงพอที่จะทำให้ โจรสามารถ ปล้นบ้านได้อะไรแบบเนี้ย คนไทยก็เลยเรียกเรียกอันนี้ว่า ดาวโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ ก็เป็นเรื่องเล่าเล่นๆเนาะไม่ต้องไปซีเรียสโอเคป่ะ อันนี้ก็เป็นดาวหมาใหญ่ฟืบ เรียกให้สุภาพ สุนัขใหญ่ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มดาว ที่อยู่ในสามเหลี่ยมใช่ไหม ดาวดวงนี้คือดาวซิริอุสหรือว่าดาวโจรนี่เห็นปะนี่เหมือนกันเลยนะ พี่แค่วาดตะแคงเห็นไหมอืม ใช่ไหมเหมือนกันเลย อันนี้กับอันนี้ โอเคเนาะ นี่คือหมาใหญ่ ต่อไปก็คือหมาเล็ก หมาเล็ก เป็นแบบนี้นะคะ งงไหมล่ะ มีแค่สองดาว อืม ความจริงแล้วมันก็จะมีดาวเล็กๆ ที่มันทำให้เกิด pattern เหมือน pattern เหมือนดาวหมาใหญ่แหละ อย่างเงี้ย อืม แต่เรามองไม่เห็น เรามองเห็นแค่สองจุดนี้เท่านั้นเอง ถูกปะเออ ทีนี้ อันนี้ ก็คือจะเป็นดาวที่ไปรวมอยู่ในเป็นยอดหนึ่งของสามเหลี่ยม เราจะเรียกว่าดาวนี้ว่าดาว โพรซิออน ภาษาอังกฤษคือโปรซิออน อืม ดาวหมาใหญ่ แล้วก็ดาวหมาเล็ก ปึ๊บ ดาวหมาเล็กก็จะเป็นอันนี้ถูกไหมคะ ปึ๊บ โปรซิออน ดังนั้น ดาวฤกษ์สามดวงที่ประกอบกันกลายเป็นสามเหลี่ยมฤดูหนาว ก็คือ หนึ่ง บีเทลจุส สอง ซิริอุส สาม โปรซิออนนั่นเอง โอเค บีเทลจุสอยู่ในกลุ่มดาวนายพราน ซิริอุสอยู่ในกลุ่มดาวหมาใหญ่ โปรซิออนอยู่ในกลุ่มดาวหมาเล็ก อืม ชื่อดาวพวกนี้เป็นดาวที่ค่อนข้างจะโด่งดัง แล้วน้องๆควรจะจำไว้นะคะ มันอาจจะออกได้ คือพี่เห็นมาหลายปีแล้วแหละ เรื่องสามเหลี่ยมฤดูหนาวเนี่ย ถ้าไม่ออกใน PAT สองก็ออกในโอเน็ต อืม ค่อนข้างจะออกเยอะเหมือนกัน โอเคปะอืม ดังนั้นก็จำไปเลยเนาะ บีเทลจุสนายพราน ซิริอุสหมาใหญ่ โปรซิออนหมาเล็ก เกิดการฟอร์มตัวกลายเป็น สามเหลี่ยม ฤดูหนาว โอเคนะ ทีนี้พี่จะสอนสามเหลี่ยมฤดูร้อนไปเพิ่ม ปึ๊บ สามเหลี่ยมฤดูร้อนเผื่อออก โอเค สามเหลี่ยมฤดูร้อน เมื่อกี้สามเหลี่ยมฤดูหนาวค่อนข้างจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ถูกปะสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าอะไร สามเหลี่ยมด้านเท่า อืม ค่อนข้างจะด้านเท่า ทีนี้พอสามเหลี่ยมฤดูร้อนเนี่ยจะต่างไป มันจะค่อนข้างเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฟืบ อืม โอเค ค่อนข้างจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จะมีดาวสามดวงเหมือนกัน ดาวสว่างสามดวงเหมือนกัน ตรงนี้จะชื่อว่าเวกา ตรงนี้จะชื่อว่าเดเนฟ ตรงนี้จะชื่อว่า อืม เอาแต่ อืม มีสามดวงชื่อเวกา เดเนฟ เอาแต่ เดี๋ยวเขียนภาษาไทยให้ วีกาหรือเวกาก็ได้นะ นี่เดเนฟ เดเนฟมีชื่อภาษาไทยว่าดาวหางหงส์ โอเค เอาแต่คือภาษาไทยคือตานกอินทรี อืม ซึ่ง จากชื่อของสองดาวเนี้ย หางหงส์กับดาวนกอินทรี มันสามารถระบุ ความเป็นกลุ่มดาวของมันได้เลย ก็คือดาวหางหงส์เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มดาวหงส์ อืม ส่วนดาวตานกอินทรีก็อยู่ในกลุ่มดาวนกอินทรี นกอินทรี พี่ไม่แน่ใจมันมี อะไรยอยักษ์การันหรือเปล่า โอเคปะอืม อันนี้ไม่แน่ใจ ต่อไปเวก้า พี่ไม่เก่งภาษาไทย โอเคปะโอเคนะ นกอินทรีไม่รู้ว่ามียอยักษ์การันเปล่า โอเค เวก้าจะอยู่ในกลุ่มดาวพิน อืม โอ้ย นอหนูเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ เวก้าจะอยู่ในกลุ่มดาวพิน เดเนสจะอยู่ในกลุ่มดาวหงส์ก็คือเป็นหางหงส์ถูกไหม อัลแตร์หรือว่าดาวตานกอินทรีจะอยู่ในกลุ่มดาวนกอินทรี สามตรงนี้เป็นสามดวงที่สว่างฟึบแล้วก็ฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยม เราจะเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าสามเหลี่ยมฤดูร้อน โอเคนะ อืม โอเค ทีนี้ มาดูโจทย์ เขาบอกว่าดาวฤกษ์ต่อไปนี้ ข้อใดไม่รวมอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูหนาว สามเหลี่ยมฤดูหนาวมีอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหม หนึ่งคือบีเทลจุส สองคือซีริอุส สองดวงแรกนี่จำง่ายๆ คือมันจะจุดจุดอุดอุดเหมือนกันถูกปะดวงที่สามจะแปลกกว่าเพื่อนคือโปซิออน อืมไลเจล ไลเจลเป็นดาวที่อยู่ในกลุ่มดาวนายพราน เช่นเดียวกับเช่นเดียวกับบีเทลจุส เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มารวมอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูหนาวเท่านั้นเอง โอเคไหมดังนั้นสามเหลี่ยมฤดูหนาวมีดาวสามดวง บีเทลจุส ซิริอุส โพซิออน จำให้ขึ้นใจเลยนะคะ โอเคปะเออ ดังนั้น ข้อใดต่อไปนี้ไม่รวมอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูหนาว จึงต้องตอบข้อหนึ่งนั่นเอง ก็คือดาวไลเจล โอเคนะ อืม ทีนี้เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง สามเหลี่ยมฤดูหนาวหน้าตาเป็นแบบนี้ ปึ๊บ มีกลุ่มดาวนายพราน มีดาวบิวเทลจุสจากกลุ่มดาวนายพราน มีดาวซิริอุสจากกลุ่มดาวหมาใหญ่ มีดาวโปรซิออนจากกลุ่มดาวหมาเล็ก ฟอร์มตัวกันเป็นสามเหลี่ยม อันใหญ่ๆบนท้องฟ้า ฟืบ เราจะเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมฤดูหนาว จากนั้น เมื่อมีฤดูหนาวก็ย่อมมีฤดูร้อน ปี สามเหลี่ยมฤดูร้อน เกิดจาก ดาวสามดวงเหมือนกัน ดาวดวงแรกเรียกว่าเววีกาหรือว่าวีกามาจากกลุ่มดาวพิน พินนอหนูเนาะ อืม พิน ดาวดวงที่สอง มาจาก ดาวที่ชื่อว่าเดเนฟจากกลุ่มดาวหงส์ก็คือชื่อภาษาไทยของเดเนฟก็คือหางหงส์นั่นเองนะคะ ดาวดวงที่สามคืออัลแตร์หรือว่าตานกอินทรีมาจากกลุ่มดาวนกอินทรีโอเค อยากให้จำหกดวงนี้ให้แม่น โอเคไหมคะ ก็คือมีวีกาเดเนฟอัลแตร์แล้วก็บีเทลจุสซิริอุสโพซิออนเนาะ โอเคบีเทลจุสซิริอุสโพซิออน หกดวงนี้ บอกประกอบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยมคือสามเหลี่ยมฤดูหนาวกับสามเหลี่ยมฤดูร้อน โอเคปะ ดังนั้นข้อนี้ ดาวฤกษ์ใดไม่รวมอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูหนาว จึงตอบข้อ หนึ่งนั่นเองคือดาวไลเจลนะคะบีเทลจุสซิริอุสโพซิออนอยู่ในสามเหลี่ยมฤดูหนาวทั้งหมดเลย โอเคเนาะ อืม ข้อนี้เน้นความจำอย่างเดียวเลยนะคะ น้องๆอย่าลืมไปจำมานะหกดวงที่พี่บอกไปบีเทลจุสซิริอุสโพซิออนแล้วก็วีก้า อัลแตเดเนฟโอเคนะ อืม โอเค ข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งค่ะ